สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็
3
มาอยู่กับเกมไฮโลไทยครับผม
5 6
มาวันนี้ก็พกมา80 บาทน่าจะถูกใจสำหรับ คุณทุนน้อยครับผมทุนน้อยแต่น่าจะ 100% อยู่นะครับผม มาเบิงพี่น้อง มาดู สิได้บ่มือนี้ ได้ค่าเขาบ่มา จัดไป11ไฮโลครับก็สเต็ปเดิมครับ แทงสี่ต่ำไม่ทัน ทุนหมดครับผมแทงเพลินเกิน จัดไป ทุนหมดก็นั่งดูครับผม เอา สิมาบ่เอา มาเบิ่งกันครับ ยังไง เอี่ยว2ดอก4ครับผมโอ้โหถ้าแทงสี่ต่ำทันเมื่อกี้
1 1
เต็มกราฟนะครับผมโอ้โหพลาดเลย
4
ทุนหมดก่อนเอาก็บวกไป10 บาทนะครับผม ไปโต มา ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อน้องหมวย เอามาวันนี้เราจะจัดการน้องหมวยกันครับผมมา จัดไป11ไฮโลครับผมต่ำไปอีกทีครับผม มาดูกันครับว่าจะโดนหลอกไหมครับ โอ้โหเงินหมดจะเทียง1 2 3มา จะเข้าไหมแต่ว่าเทงไว้แล้วก็เทงดักไว้อีกเอา3 2ดอกโอ้โห
3
11ไฮโลครับผมโอ้ก็พอได้อยู่ครับ
3 5
โอ้โห ถ้าโดนตรงๆนี่ ยังเหลือเท่าทุนครับ ถ้าไม่มี11ไฮโลเมื่อกี้ก็ แทบหมดตูดนะครับผม มา ต่อครับ โอ้11ไฮโลไปอีกทีจะมาไหมรอบนี้ เวลาแทงมันไม่ค่อยออกครับเวลาไม่แทงมันออกโอ้แทง2ต่ำไม่ทันอีกแล้ว อีหยังครับเนี่ยตังเบิดครับผม ไม่ใช่แทงไม่ทันครับ ตังมันเบิด จังไดโอ้โห2เสียดายครับ
2
ถ้าได้2ต่ำด้วยนี่โอ้โห
2 3
สวดยอดไปเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่แต่ขาดทุนไป20 บาทครับ ก็ยังว่าไม่เท่าไรครับ ยังพอได้ ดันต่ออยู่ครับ ไปต่อครับมา ทุน80 บาทแทงหนักกับเขาก็ไม่ได้ครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แหละครับ ตังมันเบิดครับผม มันเหลืออยู่80 บาทติดตัวก็ลองเบิ่งครับโอ้ยแทงสองไม่ทันอีกแล้ว ตังบ่พอครับผมนั่นเห็นไหมล่ะ ผมว่าแล้ว
หนึ่ง
เอาแต่ได้สองต่ำอยู่ครับ
สอง สาม
เฉยครับผมเอาบวกไป20ครับโอ้90เท่าเดิมแล้วครับ โอ้ยมันสิไปไสบ่มันสิอยู่แต่90บ่ครับ โอ้โหแทงยังไงให้ได้เท่าทุนแทงแบบผมเลยครับสูตรผมนี่แหละ <laughs> จัดไปจัดไป ทุนน้อยถูกใจสิ่งนี้ว่าสั้นเอาจัดไป เหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือตังไม่พอเหมือนเดิมครับ มาเบิงมาเบิง จะมาไหม โอ้ต่ำไปอีกทีครับผม2
สอง
3 4 ครับผมโอ้โหกินเต็มครับผมโอ้
สามสี่
บับเข้าให้โอ้โหบวกไป160ครับผม โอ้โหเก๋วครับผม ออกต่ำตลอดแบบนี้ก็ดีสิครับ ถ้ามันเทียงง่ายๆแบบนี้โอ้เขาก็เทียงถูกจนรวยกันหมดแล้วเนาะครับ <laughs> จัดไปครับรอบนี้เอา11ไปอีกหนึ่งที่มาเบิ่งครับรอบนี้ มันสิมาต่ำอีกบ่ครับเอา ยัดต่ำไปหลายเติบอยู่ เอา จัดไปครับ แต่ส่วนมากมันจะออกต่ำนะครับถ้ามันได้ออกต่ำแล้วมันจะออกยาวๆเลยเอา ต่ำบ่เอาต่ำอีกแล้วครับผม
สอง สาม สี่
เต็มกราฟอีกแล้วครับผมเอา บวกไปอีกครับผมบวกไปอีก180ครับ เซาบอเซาบอครับเซาบอ เซาบอ แค่นี้ก็ได้ตังค์กินข้าวแล้วก็เซาดีกว่าครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อครับผมอยากให้เล่นเกมอีหยังก็ ลองเมียนมาครับไปก็แล้วครับ บ๊ายบายครับผม